ชัดเจนไม่อ้อมค้อมตรงไปตรงมา รอบนี้คดีที่มีการเรียกบรรดาสวและคนนอก เข้ามาให้ปากคำจากหมายเรียกพัวพันไปที่พรรคการเมืองครับและพรรคนั้นไม่ใช่พรรคอื่นนะ พรรคน้ำเงินครับ
ก่อนจะไปฟังฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกช่องทางของฐานเศรษฐกิจให้ด้วยนะคะ แล้วไปฟังกันต่อเลยค่ะ
โอ้ชัดเจนมากนะไอ้ล็อต2ที่หมายเรียกไปรับทราบข้อกล่าวหานี่ตรงมากเลย
ตรงมากเลยอ่ะ
คือในล็อตแรก55เนี่ยยังเป็นสวทั้งหมด ก็แล้วแต่ฮะใครจะบอกว่าสังกัดใครยังไงที่มาที่ไปแต่พอล็อต2
ใช่
10 คนเนี่ยตรงเลยฮะ
โอ้โหตรงเลย
พรรคสีน้ำเงินเลย
ปั้งเข้าไปเลยเหมือนสตามตาอย่างเดิมทีเขาบอกว่าเกมสวเป็นเกมชิงไหวชิงพริบกัน
ชัดเจนนะไอ้นี้ชัดเจนครับ
ระหว่างฝ่ายแดงกับฝ่ายน้ำเงิน
ชัดเจนครับ
โดยมีรัฐมนตรีและผู้ปฏิบัติอยู่ตรงกลาง
คือฝ่ายน้ำเงินก็ไปร้องศาล
ตอนนี้
บอกให้คุณทวีหยุดปฏิบัติหน้าที่เฉพาะส่วน
นี่ เฉพาะส่วน
ประสบความสำเร็จ เอาเลยสิ
ต่อมาฝ่ายแดงเปิดเกมลุกแต่ฝ่ายน้ำเงินไม่ได้รับอย่างเดียวนะ
ใช่
ตอนนี้ฝ่ายน้ำเงินก็ร้องปังไประนาวเหมือนกันนะ
ฝ่ายแดงไม่หยุดลุกต่อสเต็ป2ไปที่คนที่เกี่ยวข้องกับพรรคภูมิใจไทยโดยตรง
พรรคภูมิใจไทยเลย
เสร็จแล้วทางฝั่งของน้ำเงินก็ให้สวไปร้องปปช.
นี่
เพิ่มเติมอีกนี่
คุณดูนะล่าสุดสดๆร้อนๆนะ
ล่าสุดเลย
มีกลุ่มสว15-16 คนไปร้องต่อปปช.ครับพี่วี
นี่
ขอให้คณะกรรมการ
ให้ปปช. พิจารณาไต่สวน และดำเนินคดีกับพลตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเพิ่มเติมฮะ เพราะเรื่องมันมีอยู่ที่ปปช.อยู่แล้วใช่ไหม
อันนี้หนึ่งนะ
เพิ่มเติมนะและขอให้ไต่สวน อีกกลุ่มนึงฮะ ดำเนินคดีกับคณะกรรมการสืบสวนและไต่สวน ส่วนกลางคณะที่26ที่เขาเรียกว่า7อรหันต์
เจ็ดอรหันต์
ของสำนักงานคณะกรรมการเลือกตั้ง และที่น่าสนใจอีกประโยคนี้ฮะ และสั่งให้หยุด ปฏิบัติหน้าที่เป็นการชั่วคราวอ่ะคือที่กำลังสอบไอ้55ล็อตต่อไปหมายเรียกอ่ะให้หยุดเป็นการชั่วคราวด้วยนะ
แล้วถ้าสั่งหยุดนะขอให้กปปช.สั่งหยุดนะไอ้คดีและก็การแจ้งข้อกล่าวหาสวที่เข้าข่ายหัวรอบต่อไปอ่ะ มันจะเดินไม่ได้ครับ เดี๋ยวเอาไว้เรื่องนี้เดี๋ยวผมมาขยายให้เห็นไอ้หนังสือที่ร้องอ่ะ
ใครร้องบ้าง
และสวที่ร้องอ่ะเอางี้แล้วกัน
มาดูล็อต2ที่เราบอกว่าทำไมล็อตแรก55เป็นสวแต่พอล็อต2เนี่ยเชื่อมโยงกับพรรคภูมิใจไทยเลย
อยากรู้ใช่ไหม
ครับ
มานี่
นี่ล็อต2 10 คนฮะ
Nation Insight พาไปเห็นว่าเกี่ยวพันยังไง
10 คนคนแรก
วาลินชินวงศ์นายกอบจ.นายกน้ำ
โอ้รู้จักกันดี นายกน้ำจากนครศรี
นครศรีชนะ แม่ของชัยชนะเดชเดโชไง
เป็นเพื่อนเรียนหลักสูตรกับคุณอนุทินชาญวีรกูล ครับ
คนที่สองสุบินศักดาเป็นผู้นำชุมชนเป็นหัวคะแนนของคุณพิชัยชมพูพลที่สุราษฎร์ธานีไง
พรรคอะไรฮะ
พรรคภูมิใจไทยคนนี้แหละ ที่เขาบอกว่ามีเส้นเงินผ่านน่ะ นี่ที่ดีเอสไอก็ว่านะ
นี่หารูปไม่ได้เหรอฮะคนที่สามนี่
กับกกต.นะ สมเกียรติเลียงประสิทธิ์อันนี้
โอ้นี่
อีแอะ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 พ่อนายกแพรโกเกียรติ
โอ้นี่
เป็นพ่อโกแพร
คนใหญ่ที่เป็น สตูลต้องบอกเป็นฐานที่มั่นภูมิใจไทย
หลายกว่านั้นนะนี่พ่อแพรเนี่ยโกแพรเนี่ยเป็นกรรมการบริหารพรรคภูมิใจไทยด้วยอ่ะ
ถูกต้องถูกต้อง
คุณดูสิ
ข้อสี่
สมเจตลิมประพันธ์อันนี้อดีตสสสุโขทัยเป็น ที่ปรึกษาของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
พรรคภูมิใจไทยนะ
วงศกรชนกิจอดีตผู้สมัครสสภูเก็ตพรรคภูมิใจไทยปัจจุบันเป็นเลขานุการประจำการมาธิการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย นี่ผมจำได้แม่นเลยนะเนี่ย
นะ ครับครับ สุภชัยโพสุขครูแก้วไม่ต้องพูดถึง
นี่ ครูแก้วไม่ต้องพูดถึงเป็นรองประธานสภาเป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีกรรมการผู้ช่วยรัฐมนตรีมหาดไทยก่อนหน้านี้
สสไอ้แบบนครพนมมายาวนานแต่ถูกไอ้นั่นนะลำตีเดือนเหรอความ
ใช่ความนี่เซอร์ไพรส์ที่สุด
มาใช่ไหม นี่นภินทรเนี่ย
นาราม
นารามเนี่ยทำไมโอ๊ย
นภินทรศรีสัมพันธ์รัฐมนตรีช่วยพาณิชย์นะ
ครับ
โฮ้ มาเจอมนทินอีกเตชสิทธิ์ชูแก้วไอ้นี่ผลิตมังคุด
สวนคร
สวนครมังคุดอินทรีย์
ถูกต้อง
สมศักดิ์จันแก้วนี่สวจากนครศรีธรรมราช
ครับณัฐกิจ
ไอ้นี่จากพัทลุงส่วนณัฐกิจหนูรอดเนี่ยสวนครศรีธรรมราช
ครับ
เป็นอดีตปลัดอบจ.
โอ้
พัทลุงเก่า
และเราจริงเรากับผมกับพี่โอพยายามสอบถามนะ ไปทาง บุคคลแกนนำต่างๆของภูมิใจไทยนะ ว่าเอ้ยมันเกี่ยวโยงยังไงพี่โอมีคำตอบอะไรไหมจะเจอ
ผมถามเขาบางคนก็บอกเฮ้ยผมก็ตกใจเหมือนกันทำไมจู่ๆมา
ไม่มี
ไม่มีอ่ะผม ไม่ได้เกี่ยวพันไม่มีเส้นเงินไม่รู้เรื่องไม่อะไรแล้วทำไมอ๋อมารู้ตอนหลังตอนนี้ DSI ล้อมเขาเรียกอะไร ยุทธวิธีตีปลา ล้อมเมืองครับ บางคนไม่เกี่ยวพันครับบางคนบอกยังงงๆอยู่เลยนะตอนนี้
ก็บอกว่าคนเกี่ยวพันจริงๆอ่ะที่เกี่ยวข้องกับพรรคการเมืองอ่ะให้ดูล็อตสาม
นี่มาดูในคำร้องเองนะปรากฏนี่ไอ้นี่คำร้องเขานะ
ล็อตสาม ครับ
ณัฐพรโตประยูรร้องไปที่อัยการสูงสุด ขอให้ดำเนินการตรวจสอบผู้ที่เกี่ยวพันกับคดีฮั้ว สว เชื่อหรือไม่แต่ละคนเห็นแล้วก็ตกใจล้วนแล้วแต่เกี่ยวพันกับการกรรมการบริหารพรรคอ่ะ
ซึ่งให้ใช้ มาตรา49นะ ว่าล้มล้างการปกครองอันนั้นนะ
ใช่
โอ้นี่
ตกใจมากเลยและอัยการสูงสุดตอนนี้ตั้งคณะทำงาน ขึ้นมาพิจารณาคำร้องของคุณณัฐพรโตประยูรครับ
การดำเนินการครั้งนี้เป็นคนละส่วนกับคดีอาญาชัดเจนฮะ แต่คดีตามพรบรัฐธรรมนูญในมาตรา 49 นะหากมีหลักฐานมากเพียงพอศาลสามารถรับเลิกวินิจฉัยได้เลย
อืม
ส่วนโทษที่อาจได้รับสำหรับผู้ร่วมกระบวนการ ก็อาจเป็นเรื่องการคุณสมบัติการดำรงตำแหน่งทางการเมืองการตัดสิทธิทางการเมืองซึ่งหลังจากนี้ไปยื่นร้องให้การยุบพรรคภูมิใจไทยด้วย
อืม
นี่
คุณอนุทินสวนกลับคุณณัฐพรบอกว่าผมไม่รู้จักคุณณัฐพรหรอก จะมายื่นยุบพรรคภูมิใจไทยได้อย่างไรอ่ะเป็นใครก็ไม่รู้ผมไม่ได้มองอะไรไร้สาระเนี่ยคุณอนุทินว่า
ลองย้อนไปดูทำไมหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยถึงมองการยื่นยุบพรรคกรณีฮั้ว สวนั้นถึงไร้สาระ
และอย่างล่าสุดที่มีคนไปยื่นยุบพรรคภูมิใจไทยตรงนี้เรามองว่าเป็นเรื่องการเมืองไหมครับ
ใครยื่นยุบพรรคภูมิใจไทย
ตัวประยูรครับ
ไม่รู้จักฮะ
แต่การ
<laughs> ทำไมยื่นยุบพรรคภูมิใจไทยได้ยังไง
ที่มายื่นช่วง
เป็นใครก็ไม่รู้
มองว่ามันจะเป็นเกมการเมืองไหมครับผม
ไม่มองอะไรเพราะว่าไร้สาระ
นี่
โอ้
รองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีมหาดไทยบอกว่าไร้สาระ แต่ในคำร้องของณัฐพรนะ ในคำร้องนะหนึ่งคือนายใหญ่
นายใหญ่นายใหญ่
นายนอด้วยนะ
นายนอ
ต่อมาลูกเทพ นี่มีลูกเทพลูกอ๋อง
ลูกแบด
ลูกโกลูกแบดลูกแชมป์เต็มไปหมดในสำนวน
โก ลูกแชมป์ และนางสาวนอด้วย
ไม่ใช่
นางสาวนอด้วย
รวมเต็มไปหมดแล้วตอนนี้ กกต.เขาจะว่ายังไงนี่พรบการได้มาซึ่งสวที่กกต.ทำหน้าที่นะ
ทีนี้เข้าข่ายถ้ายุบพรรคข้อนี้เลยซึ่งเมื่อพิจารณาข้อกฎหมายแล้วเนี่ยกต.มีอำนาจในการแต่งตั้งเจ้าพนักงานเจ้าหน้าที่นะของหน่วยงานรัฐแต่กฎหมายไม่ได้กำหนดให้มอบหมายให้หน่วยงานอื่นใดของรัฐทำหน้าที่แทนไว้ นี่นะ
กรณีที่ทำถ้าเป็นกรรมเดียวก็กรรมหนึ่งถ้าหลายหลายกรรมก็หลายหลายกรรมมาดูอีกเรื่องหนึ่งนี่ลึกลับลึกลับกับสวหลังจากสวได้รับรองเข้ามาทำการเลือกตั้ง
ที่เกี่ยวข้อง
มีการใช้โทรศัพท์ติดต่อประสานงานกับบรรดาสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและพรรคการเมืองครับ รวมไว้ที่เดียวเขาไปแท็กแล้วเจอแบบนี้
เขาไปสำรวจไปสุ่ม 3,000 กว่าคนที่สมัครสวในช่วงนั้นว่าคุณได้ใช้โทรศัพท์ติดต่อกับพรรคการเมือง สมาชิกนักการเมืองของพรรคไหนบ้าง ผลปรากฏจากการสุ่มตรวจของ 3,000 คนจากทั้งหมดที่สมัคร 46,000 คนนั้น ผลปรากฏว่าที่มีการสัมพันธ์และใช้โทรศัพท์โทรติดต่อกับนักการเมืองมากสุด
อ่าฮะ
เป็นนักการเมืองของภูมิใจไทย ของภูมิใจไทย 63.5% นะ 63.5% และนอกนั้นจะมีต่อไปก็มีพรรคอะไรพรรคเพื่อไทย
อ่า
11.1%
อ่า
นะพรรคพลังประชารัฐมีด้วยนะของลุงป้อมติดด้วยนะ
อ่า
1.9% ประชาธิปัตย์ก็มี
อ่า
6.3%
อ่า
พรรคส้มก็มีนะ มีผู้สมัครสวติดต่อสมาชิกพรรคส้มด้วยนะ
อ่า
3.2% แต่ที่น่าสนใจคือ ภูมิใจไทย 63.5% นี่
63.5% เมื่อเทียบจากจำนวนสสทั้งหมดคิดเป็นตามสัดส่วนนะ ไม่ถึง 8% นะเอางี้แล้วกัน
ทำไมอ่ะ
จากจำนวนสส แต่โทรมากสุด60 กับ 70%
ก็คือว่าคนสมัครสวเนี่ยเขาปรึกษา
ปรึกษาภูมิใจไทย
มากสุด
ภูมิใจไทยตอนนี้เขาบอกในรอบไขว้เนี่ยการ control การบริหารจัดการเนี่ยมาดูนี่แหละ
โอ้
พระนครศรีอยุธยามีผู้สมัครสวเข้ารอบเลือกไขว้38 คน จากสสที่เป็นมี
ครับ
3 คนบุรีรัมย์เข้ารอบไขว้38 คน คุณดูอ่างทองมีรอบไขว้เท่าไหร่เนี่ยอ่างทอง37 คน
ใช่ครับ
สตูลมีรอบไขว้38 คน <laughs> ที่อื่นไม่ต้องแล้ว
ไอ้
เลย37 คน
นี้ก็คือที่ผู้สมัครสวมีเลือกไขว้มากสุดที่เขาทำกันเองอะนะ
เขาทำกันเอง
เขาจะหัวไม่หัวไม่รู้แต่ว่าเห็นตัวเลขไขว้แล้วมันบ่งบอกที่ทิศทางอะไรบางส่วน
เมื่อกี้นะพี่วี
ครับ
ที่บอกโทรศัพท์สุ่มเขาใช้ AI จับ
AI จับเหรอ
มาประมวลผลออกมาปั้ง
แต่อย่าลืม
ไอ้สวที่เลือกไขว้ก็ใช้ AI จับครับแล้วเอามาผนึกกับโพยที่เขียนไว้811โน่นนี่นั่นหรือประมวลออกมาว่าเป็นแบบนี้
แต่ขบวนการฮั้วครั้งนี้เขาบอกว่า คนคิดสูตรคณิตศาสตร์ในการฮั้วเนี่ยใช้ AI คิดเหมือนกันนะ
ใช้ AI คิด
<laughs> แล้วก็เป็นแบบโอ้เป็นอะไรเป็นคนรุ่นใหม่
นี่
ลูกต่างๆ
ร้ายกว่านั้นนะนอกเหนือจาก AI อ่ะมีมนุษย์ทำด้วย กกต.มีมติร่วมกันก่อนการ เลือกระดับประเทศห้ามนำเอกสารไปให้เอาสมุดใหม่ไปได้ แค่พูดอย่างเงี้ยห้ามเอาของเดิมที่จดไปนะ ปุ๊บออกมาไม่ถึง5 นาทีความรู้รั่วไปถึงสวหมดแล้วครับ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่
โอ้โหนี่ไม่ใช่ AI อันนี้เป็นมนุษย์นะ
นี่ไอ้เลยครับ <laughs> ไม่ใช่ AI ครับ
ต้องติดตามกันต่อว่าการชิงไหวคืนพริบหรือว่าของคดีการฮั้วสวนั้นสุดท้ายแล้วจะจบยังไงและส่งผลต่อการกำหนดทิศทางการเมืองมากน้อยแค่ไหน
ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็กดแชร์ อย่าลืมกดติดตามฐานเศรษฐกิจในทุกแพลตฟอร์ม จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากพวกเรานะครับ